เราพักที่นี่ค่ะวันนี้ บ้านเคียงฝันพูลวิลล่าเชียงคานค่ะ เดินเข้ามาก็มีสระว่ายน้ำเห็นไหมคะอยู่ตรงกลางเลย อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เดินเข้าไปค่ะ เป็นห้องโถง เป็นห้องมุมรับแขก แล้วก็มุมร้องคาราโอเกะค่ะเห็นไหมคะนี่ นะคะ ตรงนี้นะคะ สวยงาม สบายสบายเห็นไหมคะ นะข้างหลังก็จะเป็นครัวเขาเรียกครัวไทยค่ะ มีโต๊ะ กินข้าวด้วยค่ะ มีสองห้องน้ำค่ะสามห้องนอนค่ะ อยู่นี่ เห็นไหมคะมีทุกอย่างบริการเราค่ะ มาดูค่ะห้องน้ำนะคะเนี่ย นี่ห้องอะไรคะนี่ ดูห้องน้ำก็ค่ะนี่เป็นห้องน้ำห้องโถงนะคะ ดูค่ะ สะอาดสะอ้านสวยงาม นี่ น่าพักค่ะน่าพักนี่ มาดูห้องนอนกันค่ะ ห้องนอนใหญ่เห็นไหมคะ มีหนึ่งเตียง แล้วก็ มีเตียงเด็กๆสองชั้นค่ะ นะคะตรงนี้นะแล้วก็นี่นี่หนึ่งเตียงค่ะแล้วก็มีเตียงเด็กๆด้วยสองชั้นค่ะนี่ สามารถพักได้สี่คนห้าคนค่ะห้องนี้ มาตรงนี้ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะนี่ค่ะ ไปเลยค่ะ ดูห้อง ด้านนู้นอยู่กับป้าค่ะ ห้องนี้ก็ใหญ่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เล็กนะคะ นี่ มีที่นอนสองนอนนะคะ มีเตียง เป็น สี สะอาดสะอ้านค่ะ ชอบความสะอาดของเขานะคะ มาพักกันนะคะ ที่เชียงคานค่ะ นี่ ค่ะ เชียงคานก็จะเป็น บ้านเคียงฝันพูลวิลล่านี่ เดี๋ยวบรรยากาศข้างนอกเห็นนะคะนี่เราเดินออกมาเด็กๆสามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ เล่นน้ำหน้าบ้านเลย เล่นน้ำได้เลยค่ะ มาดูห้องที่สามค่ะเล็กลงนิดนึงห้องเล่น จริงกันสบายๆค่ะ ยังเอ่อไม่ห้าสิบ